อ่ะข้อนี้นะครับเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของคนหนึ่งร้อยคนเนี่ยก็คือ อันนี้เป็นเหมือนว่า x bar ของหนึ่งร้อยเนี่ย ก็จะเท่ากับ เก้าจุดสี่ห้า ปี ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเนี่ยข้อนี้เขาก็บอกว่าถ้าอายุเฉลี่ยของคน ยี่สิบห้า คนเท่ากับ แปดจุดสองสี่ ปี และ อายุเฉลี่ยของ คน หกสิบห้า คนเนี่ยเท่ากับ สิบจุดเจ็ด ศูนย์ ปี คนที่เหลืออายุเฉลี่ยเท่าไหร่ ข้อนี้เนี่ยเขาแบ่ง เขาเรียกว่าเขาแบ่งไอ้ไอ้ตัว คนจากร้อยคนเนี่ยออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน นะ กลุ่มแรกก็คือ ยี่สิบห้า คนแรก n เท่ากับ ยี่สิบห้า ค่าเฉลี่ย x bar หนึ่งเนี่ยเท่ากับ แปดจุดสองสี่ อันที่สองคือ n เท่ากับ หกสิบห้า x bar สองเนี่ยเท่ากับ สิบจุดเจ็ดศูนย์ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ย n เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอาหนึ่งร้อย ลบกับหกสิบห้าลบกับยี่สิบห้าก็เป็นส่วนที่เหลือคือ n เท่ากับสิบ
สิบ
เพราะฉะนั้น x bar สามก็คือสิ่งที่เราต้องการหา เราก็มีสูตรอยู่ว่า เราก็มีสูตรอยู่ ก็คือสูตรของเราเนี่ยก็คือ x bar รวมเนี่ย จะเท่ากับอะไร x bar รวมก็คือ เท่ากับ x bar หนึ่งคูณ n หนึ่งบวก x bar สองคูณ n สอง บวก x bar สามคูณ n สามก็คือเรามีสามกลุ่มอันนี้ n หนึ่ง n สอง n สาม แล้วก็หารด้วย n หนึ่งบวก n สองบวก n สามก็คือหนึ่งร้อยนั่นแหละ นะครับทีนี้ก็แค่แทนค่าแล้ว x bar รวมคือ หนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่ เก้าจุดเจ็ดห้า ใช่ไหมตัวนี้คูณกันได้อะไร นะครับเดี๋ยวกดให้นะครับยี่สิบห้าคูณ แปดจุดสองสี่ ก็ได้เป็นสองศูนย์หก แล้วตรงนี้ ก็หกสิบห้าคูณ สิบจุดเจ็ด ก็เป็น หกเก้าห้าจุดห้าส่วนอันนี้ก็คือ x bar สาม สิบ x bar สามก็ไปแทนเลย ก็เป็นสอง สองศูนย์หก เดี๋ยวนะ สองศูนย์หกบวกหกเก้าห้าจุดห้า แล้วก็บวกกับ สิบ x bar สาม ส่วนด้วยทั้งหมดคือหนึ่งร้อย ทีนี้แก้สมการและไม่ยากและ ก็แค่เอาร้อยไปคูณก็กลายเป็นเก้าสี่ห้า ส่วนตัวนี้ก็สองศูนย์หกบวกกับ หกเก้าเก้าห้า จุดห้า เอา ก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง จุดห้า บวก สิบ x bar สาม ทีนี้ก็ย้ายข้าง เก้าสี่ห้า ลบ เก้าศูนย์หนึ่ หนึ่งจุดห้า ก็เป็น สี่สิบสามจุดห้า เท่ากับ สิบ x bar สาม สุดท้ายแก้สมการเอา สิบ ไปหาร
สี่จุดสามห้า
ก็จะได้เป็น สี่จุดสามห้า ปี ซึ่งตอบช้อย กอไก่สำหรับข้อนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ใช้สูตรการหา x bar รวม